สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เท
วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
น อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหรัตเดียมณีศรีชวัสดิ์แค่
ใช่วันนี้ลายตานิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเอาดอกไม้ทั้งหมดมาอยู่ที่ตัวเราหมดแล้ว
ค่ะ ถูกค่ะ
เรียบร้อย
บอกเลยนะคะสวนนะต้องมาอ่ยู่ณรายการเราค่ะ
นี ใช่ ที่สำคัญต้องแข็งแรงด้วยนะคะ
อุ้ย
ถ้าอยากจะได้เคล็ดลับดีๆทำไงคะแม่จุ๊บ
ต้องดูแลสุขภาพค่ะ ดี บี ไนน์ นะคะ เป็นสมุนไพร
ค่ะ
เก้า ชนิดค่ะ ดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
อืม
วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกนะคะ แถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุกแถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัว ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจน ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้ว ศูนย์สอง
ค่ะ
หกหกหก เก้าสี่ห้าหก นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ มาเติมความสดใสในวันที่ดอกไม้เยอะแบบนี้
ค่ะ ใช่
กับสามสาวสวยนะคะสามสาววง AR3NA AR3NA ก็คือเกิร์ลกรุ๊ปจากวงจากค่ายนะคะโฟร์วันวันของพี่กึ้งเฉลิมชัยนั่นเองค่ะเขาปล่อยเพลงออกมาแล้ว
อืม อื ม
แล้วก็หลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลต่อไป
ว้าวอืม
นะคะ เธอก็บอกว่านะคะจริงๆแล้วเธอจะมีเพลงแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่ท้าทายความสามารถมาก รวมไปถึงหนึ่งในสมาชิกของวงนะคะมินชอนนะคะเขาจะแบบว่าเขาเป็นคนเกาหลีเลย
อืม จริง
นะคะเป็นเกาหลีแบบ native แบบว่าตั้งแต่เกิดที่นู่นเลย เขาจะมีการพัฒนาแบบภาษาไทยยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา AR3NA ชแตม
พริมลินซอ
จาก โฟร์ วัน Music ค่ะ
ค่ะก็ปีนี้ก็ท้าทายมากกว่าเดิมด้วยด้วยที่มีโควิดด้วยแล้วพวกเราก็ต่างคนก็ต่างมี เรียนแล้วก็ต้องซ้อมไปด้วยแต่ว่าพวกเราก็สนุกกับการซ้อมเสมอค่ะมันก็เลยไม่ได้แบบหนักเหนื่อยมากขนาดนั้นค่ะก็ตอนนี้เราก็กำลัง กำลังทำเพลงกันอยู่เนาะ
ซุ่มซ้อม
ซุ่มซ้อมกันอยู่ใช่ค่ะคือเรา
คือ
เราแต่ละคนใส่ไอเดียของตัวเองเข้าไปในการทำเพลงด้วยอะค่ะ
ใช่เหมือนมันจะมีแบบ input ของเรามากกว่าค่ะ จริงๆ จะว่าเราผ่านวิกฤตโควิดมาก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมามัน มันเป็นมันแย่มากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็แบบ
หมายถึงโควิดนะ
หมายถึงโควิดใช่ค่ะแต่ช่วงนี้มันก็ดีขึ้นเราก็เลยคิดว่า ถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้น เราก็หวังว่าจะได้เจอแฟนๆมากขึ้น แล้วก็ผลิตผลงานออกมาให้ทุกๆคนเห็นได้เร็วขึ้นค่ะ
อ๋อเออจริงๆเตรียมตัวเตรียมใจเราเรียกว่าเราเตรียมตัวดีกว่าค่ะคือทำสิ่งที่เราถูกมอบหมายมาให้ดีที่สุดแล้วก็ เราจะได้ happy กับสิ่งที่มันตามมาถึงแม้ว่าแบบโอเคมันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเรา happy กับมันหรือถ้าเราดีใจที่เราได้ปล่อยมันออกไปอย่างเงี้ยหนูคิดว่านั่นคือสิ่งที่แบบสำคัญที่สุดเออเราจะพากันไปเลี้ยงข้าวมากกว่าค่ะเนอะ
ใช่ค่ะ ก็เราก็อยากจะแบบ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
Yes.
ฟัง
ฟังเพลง
ฟังเพลงค่ะหนู prepare เต้น and
Yes ร้องเพลง
ร้องเพลงค่ะ
แล้วก็เรียนภาษาไทยด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
น้องฟังได้มากกว่าค่ะ แล้วแบบเหมือนตอนนี้พูดต่อหน้ากล้องเขาอาจจะแบบตื่นเต้น แต่ถ้าให้พูดกันเองอะเขาก็พูดได้เยอะค่ะ แบบอยู่ด้วยกันมาคือเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนที่ train เลยค่ะ หนูก็แบบสนิทกับสองคนนี้มากๆหนูเห็นเขาเป็นพี่กับน้องจริง ๆ แล้วแบบเหมือนเราทำอะไรมาด้วยกันเยอะมากค่ะ คือเราเรียกว่าอะไรอะผจญภัยเราเราแบบเราจะแหกกฎก็ช่วยกันแหกกฎอย่างเงี้ยหรือว่าเราแบบนึกออกไหมคะแบบต้องแบบจับมือสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ ใช่เราก็มองตารู้ใจเออ
ก็จริงๆ พออยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าน้องๆเขาโตขึ้นมากๆเลยนะคะ แบบทั้งความคิดทั้งแบบ
ความสูงด้วย
ความสูงด้วย ใช่ความสูงด้วยหนูแบบนั่นแหละค่ะ จริงๆ ตอนแรกเจอมินซอยสูงเท่าๆกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาแบบแซงหนูไปแล้วอะนั่นแหละค่ะ ก็แต่ว่าความคิดก็เปลี่ยนไปเยอะแบบทุกคนโตขึ้นมากๆ ก็แบบรู้สึกแบบรู้สึกดีที่เห็นน้องๆได้เติบโตอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้วง AR3NA แบบได้ปล่อยเพลงมาเยอะๆเนาะให้หลายๆคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากเป็นแบบอยากเป็นกลุ่มที่แบบนำความสุข like bring happiness ให้กับแฟนๆทุกคน
ค่ะ
ติดตามสามสาวสวย AR3NA ด้วยค่ะ
โอ้โห น่าติดตามจริง ๆ เลยเนาะ
จริงยังเด็กด้วยนะคะ
อ่ามาอีกหนึ่งสาวค่ะ
ปังแน่
น้องแจ๊กกะลินค่ะ น้องคนนี้นะคะแซ่บมากแซ่บเรียกตัวแม่
ค่ะ แซ่บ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 
อ่า น้องหญิงหญิงค่ะ
แล้ว
สรุชาค่ะ เวรากรรมเทพ
ใช่เขาบทดีมากนะ
บท love scene นี่
จริง
ต้องยอมนาง
กับคุณแจมอะที่เป็นแบบว่าเอ่อนักแสดงใหม่อะโอ้โห
ร้อนแรงมาก
เลิศมากจริงๆนะ
แล้วก็บอกเลยนะคะ บอกว่าพอละครหายไปเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อออกไปเนี่ยเขาบอกว่าหายเหนื่อยนะคะ
อืม
เขาอ่านคอมเมนต์ feedback นะคะทำให้แบบชีวิตเขามีพลังนะคะเขาบอกว่าถึงเราจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่
อืม
แต่ว่าเราทำการบ้าน
ค่ะ
เราทุ่มเทนะคะนอกจากนะคะน้องหญิงหญิงเนี่ยเขาจะมีละครละครแล้วเขาบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำควบคู่กันไปก็คืออการเปิดช่อง
อืม ค่ะ ม
YouTube
โอ้
แล้วก็แบบว่าไปคาเฟ่ไปกินไปเที่ยวพาไปนงไปนู่นไปนี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเล่น TikTok ด้วยจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปฟังหญิงหญิงกันเลยค่ะ
ค่ะ
หายเหนื่อยอะค่ะ <laughs> ต้องใช้คำนั้นเลยอะเพราะว่าแบบเราดีใจมากๆที่กระแสมันดีแล้วคนให้การตอบรับแล้วคือรักคู่เราอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันมันเป็นความเป็นมนุษย์อะค่ะ มันคือตัวละครที่มันเป็นมนุษย์จริง ๆ แล้วก็มีความแบบห้าสิบห้าสิบถ้าคนไม่รักก็จะเกลียดเลย เพราะว่ามันก็มีความไม่ถูกต้องอยู่ในนั้น แต่ถ้าเกิดดูคนที่ติดตามแล้วดูจริงๆอะจะเห็นว่าความไม่ถูกต้องนั้นน่ะเกิดจากอะไร ก็เลยทำให้คนอะรักเราใช่ค่ะ หวังว่าจะทำงานให้ดีที่สุดค่ะ ในในทุกๆซีนทุกๆฉากเพราะว่าการเตรียมงานทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ คือจะให้ทุกคนแบบทำงานมาดีแล้วมาสะดุดที่เราอ่ะมันมันไม่ได้ไงเออเราก็คาดหวังว่ามันมันจะออกมาดีอะไรเงี้ยแต่ก็ผลตอบรับก็คือ มันเกินคาดใช้คำนี้ดีกว่าค่ะ ก็จริง ๆ แล้วอ่ะพอเราเป็นตัวละครนะคะ มันก็จะช่วยลดทอนความแบบ กิ๊กกักกิ๊กกักแบบโอ๊ยเขินอายอะไรได้ เพราะว่ามันคืออยู่ในบทอะค่ะเออมันต้องมันมันต้องเป็นตัวละครอะไรเงี้ย ถามว่าแต่ตอนก่อนเข้าก็จะมีแบบ เฮ้ยเพื่อนยังไงดีแต่ว่าอ่ะเอาให้มันแบบเต็มที่นะจะได้แบบผ่านโดยแบบง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอเป็นตัวละครแล้วก็ทุกอย่างมันก็ไปตามด้วยเนื้อเรื่องด้วย love ของมันด้วยแบบ ความสัมพันธ์ความรู้สึกของของสองคนเขาอะนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างออกมาแบบอืมดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆทุกคนทุกคนทีมงานนักแสดงอะไรเงี้ยก็จริงๆทีมงาน save ให้อยู่แล้วอะค่ะ ก็ก็แบบอยู่ในขอบเขตที่มันแบบดีงามอะไรเงี้ยค่ะ มันคือกำลังใจค่ะ มันคือกำลังใจที่ดีมากๆค่ะ มันเหมือนแบบเราทำงานออกไปอะแล้วคนชอบงานเรา มันคือความสุข มันคือแบบ เฮ้ยมัน มันหายเหนื่อยอะค่ะ เออแปลว่าคนดูแล้วคนติดตามนะเขาถึงมาคอมเมนต์เขาถึงแบบว่า เอ้ยเชียร์คู่นี้ เอ้ยสงสารจีวดีอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เราเข้าไปอ่านคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นแรงที่ทำให้เราแบบมีแรงฮึดที่จะทำงานต่ออะไรเงี้ยเหมือนแบบไปเติมพลังอะไรเงี้ย YouTube เพิ่งมาเริ่มทำใช่ค่ะ ก็เหมือนแบบว่าเราก็ทำแบบสนุกสนุกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแบบว่า ว่างหรือแบบมาอย่างเงี้ยในกองถ่ายแล้วก็เออหยิบขึ้นมาถ่ายเล่นๆจริงๆอ่ะหญิงมองเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือ มันเป็นเรื่องของการแบบบันทึกความทรงจำความรู้สึกหญิงนะ หญิงเลยเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบถ่ายคลิปอะไรเงี้ยเหมือนแบบ ผ่านไปห้าปีสิบปีเรากลับมาดูอ่ะมันก็คือความทรงจำของเราอ่ะมันก็คือแบบมันนอกเหนือจากคำว่างานอ่ะมันคือการแบบเออบันทึกเอาไว้อะไรเงี้ยบางเรื่องเราอาจจะลืมไปแล้วแต่กลับมาดูอีกทีหนึ่งบอกว่า เอ้ยมีมีมุมนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีความสุขดีค่ะ ตอนแรกๆอ่ะตอนแรกๆเขินเพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่หลังๆก็แบบพูดพูดไปเหอะอะไรเงี้ยเออพูดไปเหอะมันก็เป็นอารมณ์นะเวลาช่วงนั้นอะไรเงี้ยค่ะเออจริงๆวาไรตี้มากค่ะหลากหลาย ไม่ได้แบบมีอะไรเพราะตัวเองเป็นคนชอบกินชอบไปคาเฟ่อะไรเงี้ยก็เลยกะว่าเดี๋ยวแบบไปกินแล้วเราก็อยากจะถ่ายเก็บไว้เผื่อแบบมีคนคือคือคนชอบ direct มาถามหญิงว่าไปร้านไหนอ่ะที่ไหนคะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวทำลงแล้วก็ไปตามในนี้ละกันอะไรเงี้ยค่ะ มี cover แล้วนะไปดูยังหญิงหญิงสรุชานะคะ มี cover เพลงเวลานะคะ ฝากด้วยนะคะ ใช่เป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมาก ได้ cover เพลงได้แบบลองทำ YouTube มี TikTok ด้วย ล่าสุดคือเต้นใน TikTok แล้ว สืบเนื่องสืบเนื่องจากโควิด ไม่มีอะไรทำฉันก็เต้นใน TikTok นี่นี่นี่ข้างหลังนี้คือเต้นมาด้วยแล้วนะ เออทีมงงทีมงานโดนลากหมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ TikTok หญิงหญิง underscore หญิงหญิงค่ะ ไอ จี หญิงหญิง underscore หญิงหญิงค่ะ Facebook หญิงหญิง สารุชาค่ะ
แหมเห็นบอกว่าตอนนี้นะคะ
เออ
ขึ้นหิ้งไปแล้ว
ค่ะ จริง
พี่บอยถกลเกียรติแห่งช่องวันก็รักมากเลยโอ้รอติดตามผลงานต่อไปอืม
รักมาก แล้วบทดีด้วยนะ เรื่องใหม่ ๆ ที่นางได้เล่นน่ะ
จริง
หลังจากเวลากรรมเทพนะบทดีทุกบทอ้อ
ค่ะ ปังมาก
ฮะ
อ่ะ คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับช่วงมายาออนทั
On
วันนี้นะคะจะพาไปดูงานฉลอง เก้าสิบ ปีเลโก้ค่ะ ต้องบอกว่าเลโก้เนี่ยอยู่คู่กับเรามายาวนานมากจริงๆ เกือบร้อยปีแล้ว
อืมจริง
ในงานนะคะมีคู่จิ้นสุดฮอตบีบีพิวกินนะคะ แล้วก็พีพีบิวกินเห็นไหมเอาเป็นบีบีไปแล้ว
ค่ะ บี บี พี พีพี
พีพีบิวกินนะคะ
พี บิวกิน
รวมไปถึงนะคะ คุณกระแตสุภักษรพาลูกทั้งสองคนมาด้วย
ว้าว
บรรยากาศจะโกลาหลหรือว่าคึกคักขนาดไหนแฟนคลับจะแน่นห้างแตกหรือเปล่าไปชมภาพเลยค่ะ
เออ
อุ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะอุ้ยเซอร์ไพรส์พีพีบิวกิ้นนะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความคิดสร้างสรรค์ครั้งใหญ่ของแฟนๆเลโก้ทั่วโลกนะคะ ซึ่งวันนี้ประเทศไทยก็เฉลิมฉลองด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะคะบิวกิ้นมีรักยิ้มด้วยเพิ่งเห็นนะ ยังไม่เกิดกันเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่เกิดเลยครับ
ใช่ตรงนี้นะคะพี่พี่ model builder ค่ะ กว่า สิบ คน เขาได้ collect สะสมไว้ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันดีกว่า
สาว
ตัวนี้เป็นตัวแรกๆของของที่เป็น อ่า
ๆ
อันนี้เป็นเพียงแค่โซนแรกนะคะที่จะพาพี่บิวกิ้นมาเที่ยวชมกันนะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาตถ่ายภาพบริเวณโซนด้านหน้านะคะ เป็นผู้บริหารนะคะเรียนเชิญพี่ๆ model builder ค่ะ
ครับผมก็จริงๆงานเลโก้ครบรอบ เก้าสิบ ปีนะครับเฉลิมฉลองทั่วโลกเลย แล้วก็เมืองไทยก็มีด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนมาจริงๆ แล้วก็ใครที่เป็นคอเลโก้นะครับบอกว่าอยากบอกว่าให้มาเลยเพราะว่ามีครบทุกอย่างแน่นอนครับผมครับ
บิวกิ้นคะ
ก็จริงๆเลโก้สำหรับผมมันเหมือนเป็นแบบจุดเริ่มต้นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ตอนเด็กเลยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ่อมาที่นี่มันเหมือนเราได้มาเที่ยวกับสิ่งเล็กๆที่เราเคยดูแล้วก็มีสิ่งนี้อยู่เต็มไปหมดเลยผมชอบมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลอง เก้าสิบ ปีกับเลโก้ที่นี่ด้วยนะครับที่เมืองไทยด้วยครับ
มีแฟนๆฝากถามมาตรงกลางของบิวกิ้นน่ะชื่อว่า
ใช่
เป็นหัวใจใช่ป่ะเป็นเหมือนเลโก้จะเอาตัวอะไรอะใส่ลงไปคนมันมีคนใส่ลงไปในหัวใจเนี้ยคือใครอะ
ใช่
ถือว่าเป็นอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งนะคะ ที่ได้รวบรวมความเป็นครอบครัว
จริง
family แบบมาเจอกันแบบนี้เนาะ
น่ารัก
แล้วก็ต้องยกให้พีพีบิวกินนะไม่ใช่บีบีพีพีบิวกินเนี่ยเป็นคู่จิ้นสุดฮอตจริงๆงานเขาเยอะเยอะมากแน่นมากแม่
พีพีบิวกิน แล้วคนกรี๊ดมากกรี๊ดมากจริงๆ
จริง ห้างแตกทุกงานนะคะ
อ่ะ
อ่ะแต่ก่อนไปค่ะ ฝากเลยค่ะแม่จู
เรื่องสุขภาพค่ะแจ๊กกะลีนขานะคะ เน้นย้ำนะคะ โปรโมชั่นของ ดี บี ไนน์ นะคะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพค่ะ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุก แถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สี่ กระปุก แถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัว ซื้อ สี่ กระปุก แถมฟรี แปด กระปุก แถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ด่วนเลยนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ